สิ้นปีนี้มาช็อปแบรนด์ในเครือ CentralRetail กับแคมเปญ CRCCelebrationOfHappiness ที่บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มาก
ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลห้างในเครือ CentralRetail ที่เขามีโปรโมชั่นจัดเต็มสินค้าคอลเลกชันใหม่ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
รับดิจิตอลคูปองหรือคูปองแทนเงินสดและเครดิตเงินคืนจากบัตรเครดิตเซ็นทรัลหรือวันรวมสูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ช็อปครบ
เซ็น
เจ็ดพันห้าร้อย บาทรับแท็กกระเป๋าช็อปครบ สองหมื่น บาทรับกระเป๋าลาย limited ฟรียังสามารถร่วมเล่นเกม
และ
Xmas Magic Run เพื่อลุ้นรับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
หรือว่าจะเป็นห้างโรบินสันวันเดอร์เซเลบเรชั่นที่เขาขนสินค้าดิสนีย์มาไว้ที่นี่เพียบ ไม่ว่าจะเป็นหมวดเสื้อผ้า beauty เครื่องใช้ภายในบ้าน
และเมื่อซื้อครบ สองร้อย บาทขึ้นไปเขามีบริการห่อของขวัญลายดิสนีย์ หนึ่งร้อย ปี และช็อปครบ หกพัน บาทรับฟรีกระเป๋าเดินทาง Wonder Travel Bag หนึ่งใบฟรี
ไปต่อกันที่สินค้าแบรนด์ในเครือ cmg ดีไซน์สุดเก๋ก็ต้อง MLB
ช่วงเทศกาลแบบนี้ก็ต้องจัดกระเป๋าชิคๆจาก Guess เสื้อผ้าสุดเท่อย่างลีเขาก็มา
หรือใครอยากหากระเช้าสวยๆ ก็ต้องมาที่ Tops และ Tops Food Hall แบรนด์ในเครือ CentralRetal นอกจากนี้ไทวัสดุและ
เทล
บี แอนด์ บี Home แบรนด์ในเครือ CentralRetail เขามีสินค้าอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านและของตกแต่งในวันคริสต์มาสเพียบ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือว่าของชิ้นใหญ่
และที่สำคัญเขามีต้นสนสดขายแล้วด้วย
บี ทู เอส แบรนด์ในเครือ CentralRetail เขาก็จัดโปรช็อปครบ สามร้อย บาทห่อของขวัญฟรี ยังมี gift card ลายใหม่สุดน่ารักมาใช้แทนเงินสด และเมื่อซื้อ gift card ครบ ห้าร้อย บาทรับถุงผ้ากาเกาเฟรนหนึ่งใบฟรี ความยิ่งใหญ่อลังการทั้งหมดนี้คือแบรนด์ในเครือ CentralRetail บอกได้เลยว่าสิ้นปีนี้ช็อปสนุกกันแน่นอน